<laughs> อะไรวะเนี่ยกูจะเว้นทำไมไปครับ scatter ขออีกตัวขออีกตัว ขออีกตัวมาไหมเรียบร้อยเอาสวยจัด รู้เรื่องครับรู้เรื่อง เข้าครับเรียบร้อย ฟรี spin ฮะเข้า free spin เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อ ไปครับขอเขียวล้วนขอเขียวล้วนน้องเขียวขอน้องเขียว มาไหม เขียวแรกผ่านไปครับ เขียวที่2ผ่านมาผ่านมาไหมผ่านมา เรียบร้อย เขียวสุดท้ายขอเน้นๆเขียวสุดท้าย ยังไงก็เข้าไปครับไปครับมา อย่างที่รู้ๆกันฮะมันบวกทีละ4นะคูณทีละ4ครับ ไปครับ อุ้ยสวยจัดเอา นี่ไงคูณ5ละคูณ9 9 3 18อะไรเนี่ย20 <laughs> มั่ว13โอเคครับไป17เอาเชียร์เยอะจัดมาครับ เอาอีก21ครับทุกคน มา หูยเดี๋ยวนะเท่าไหร่เนี่ย หลายพันอยู่อะเอา เดี๋ยวมาครับมาครับเกินทุนแล้วทุกคนเอาเดี๋ยวมาเร็วจัด 4,000ครับ5 5บ่อ5บ่อ 5,000เอา super mega ไป สวยครับสวย นี่เพิ่ง9ครั้งแรกนะ เอ้ยไม่ใช่ดิเพิ่งครั้งแรกเอง <laughs> เหลือ9ครั้งไปครับไปครับ จัดไปอย่าให้เสียวันนี้ ดูไว้นะครับเพื่อนๆไปฮะ ไปฮะ JY มา JY JY เอา คูณ25สวยจัด 1,500 คูณ25ขนาดนี้ยังไงก็ได้ครับทุกคนเข้าปะ120คูณ5 120คูณ25เอาเครื่องคิดเลขมากดครับทุกคน <laughs> เท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวนะ 3,000 เอาใช้ได้ ไปครับไปครับ ไปครับไปครับทุกคน เชียร์เชียร์เชียร์สวยสวย เอากำไรมา 9,000 แล้วครับทุกคน ไปครับอุ้ยคีโอมาคีโอมาเอาคูณ29ไปครับทุกคน โหเยอะอยู่นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ600คูณ29ครับเท่าไหร่เท่าไหร่ <laughs> เชียร์เท่าไหร่วะเนี่ย เอา เกิน5เกิน5แน่ๆเกิน 5,000 อ่ะ 5,000 แล้วทุกคนยังเลขยังวิ่งเร็วอยู่ไปครับ ไปครับ6 7เอายังเร็ว10เอา 17,000 เอา มา ครับมาครับสุดจัด เชี่ยโคตรสวยมาครับ 30,000 แล้วทุกคนกลับอีก6เหลืออีก5ครั้งเอา วายมาอีกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้ยมา9มา scatter มาอีกครับ มาอีกเน้นๆ เอ้า ไม่ได้เหรออะไรวะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวนะอ๋อสงสัยตัวฟ้าต้องมี3ตัวนะทุกคนไปฮะคิวมาใช้ได้ คือ รู้สึกว่าคูณขนาดนี้แล้วนะยังไงแม่งก็ big รัวๆฮะทุกคนไปครับ 3,000 ใช้ได้ใช้ได้ฮะ เหลืออีก2ครั้งเหลืออีก2ครั้งเอา ขอหน่อยคีโอขอหน่อยคีโอ มาครับ ครั้งสุดท้ายคีโอ พอใจแล้วเนี่ยสวยโอเค จบไปที่ทั้งหมด3 1 3 7 0 <laughs> ทำไมกูไม่พูดไปทีเดียวเลยวะ 30,000 นะฮะทุกคนโอเคมากๆเชี่ย ยังสุดอยู่นะคีโอเนี่ย ยังให้บัลลังก์เจ้าหญิงที่ ให้พอสมควรเลยนะโอเคฮะทุกคน สำหรับวันนี้คิดว่าเท่านี้เลยฮะคือแค่นี้ก็โอเคมากๆแล้ว โอเคครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะฮะก็สามารถเข้ากลุ่มนำเล่นมาก่อนก็ได้เนาะมาพูดคุยก่อนก็ได้จะได้ รู้ว่าควรจะเล่นแบบไหนอะไรยังไงเนาะ หรือเนาะมีกิจกรรมรออยู่เพียบคลิปนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ